ข้อที่สามจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการพิจารณาเห็นจิตทั้งที่เป็นภายนอกทั้งที่เป็นภายใน การพิจารณาเห็นจิตที่เป็นภายนอกเช่นจิตเศร้าหมองเพราะประสบกับอิทธารมณ์เราก็รู้หรือจิตเป็นสุขเพลิดเพลินเพราะได้อารมณ์ที่ชอบใจ เช่นได้รับธรรมารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์ เกิดความสุขใจขึ้นมาเราก็รู้หรือบางครั้งจิตเฉยๆไม่ดีใจไม่เสียใจ เราก็รู้ การรู้ ความเปลี่ยนแปลงไปของจิตในด้านปริยัติ หรือว่าเห็นด้วยความรู้ที่เป็นขั้นสุตามยปัญญา อย่างนี้เรียกว่าเห็นจิตที่เป็นภายนอก ส่วนเห็นจิตที่เป็นภายในนั้น คือเป็นการพิจารณาเห็นจิตด้วยอำนาจของจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา คือหมายความว่าการเห็นจิตที่เป็นภายในนั้นคือเราใช้ปัญญาพิจารณาติดตามขบวนของจิตติดตามความเคลื่อนไหวของจิต จนสามารถ เห็นความเคลื่อนไหวของจิตว่าขณะนี้จิตของเราเป็นอย่างไร จิตของเรามีโลภะไหมจิตของเรามีโทสะไหม จิตของเรามีโมหะไหมจิตของเรามีราคะไหมจิตของเรามีตัณหาไหม จิตของเรามีอุปาทานไหม หรือว่าจิตของเราประกอบไปด้วยอโลภะอโทสะโมหะ เราก็ สามารถรู้ ความเคลื่อนไหวของจิต คือจิตของเราตกอยู่ในใต้อำนาจของกิเลสตัณหาเราก็รู้ จิตของเราเป็นอิสระไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาเราก็รู้จิตของเราคิดดีเราก็รู้จิตของเราคิดชั่วเราก็รู้จิตของเราอยู่เฉยๆเราก็รู้ จิตของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราก็รู้ แต่การรู้ในที่นี้หมายถึงการรู้ด้วยอำนาจของสุตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา เมื่อ เราพิจารณาเห็นจิตอย่างนี้แหละท่านทั้งหลายเรียกว่าเห็นจิตที่เป็นภายใน ท่านทั้งหลายที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานมาแล้วคงจะรู้เรื่องนี้ได้ดี บางทีจิตของเรา อยู่เฉยๆเรื่องที่ไม่เคยรู้มันก็รู้ขึ้นมาเรื่องที่ไม่เคยคิดมันก็คิดขึ้นมาบางครั้งเกิดความคิดขึ้นมา เราเอาสติกำหนดก็หายไปแล้วก็กลับคิดใหม่บางครั้งคล้ายกับจิตของเรานี่เป็นสองดวงดวงหนึ่งคิดดวงหนึ่งคิดอย่างหนึ่งอีกดวงหนึ่งคิดอย่างหนึ่งหรือว่าดวงหนึ่งคิดกำหนดอาการพองอาการยุบดวงหนึ่งคิดไปแล้ว108,000ประการ บางครั้งเรื่องนี้คิดไม่จบ แล้วกลับคิดเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วอะไรสับสนปนเปกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา บางครั้งคล้ายๆกับว่ามีจิตของเราเป็นสองดวงถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา หรือบางครั้งก็เกิดคัดค้านกันอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็มีการสนับสนุนจิตดวงหนึ่งคิดอย่างหนึ่งจิตดวงหนึ่งก็สนับสนุนขึ้นมา คล้ายๆว่าจิตของเรานี่เป็นสองดวงหรือเป็นสามดวงเป็นสี่ดวงเกิดปุจฉาวิสัชนากันมาเหมือนกันกับพระเทศอยู่บนธรรมาสน์เป็นสองธรรมาสน์สามธรรมาสน์สี่ธรรมาสน์อย่างนี้ก็มี บางครั้งเหมือนกับมีคนมาพูด บางครั้งเหมือนกับมีเทวดา มาบอกบางครั้งเหมือนกับมีอมนุษย์หรือมีพายมากระซิบได้ยินเสียงมาพูดข้างหน้าบ้างได้ยินเสียงพูดข้างหลังบ้างได้ยินเสียงพูดข้างซ้ายข้างขวาบ้างบางครั้งได้ยินเสียงคล้ายๆกับได้ยินเสียงสัตว์นรกพูดบ้างบางครั้งคล้ายๆกับได้ยินเสียงเทพพระบุตรเทพธิดามาพูดบ้าง มาบอกว่าทำอย่างโน้นบ้างทำอย่างนี้บ้าง บางทีมีเสียงพูดออกมาจากหทัยวัตถุของตัวเองเหมือนกับเรามีวิทยุในหัวใจของเราคือจิตพูดได้พูดง่ายๆว่าจิตของเราพูดได้ พูดอยู่ในทรวงอกของเรานี่แหละพูดขึ้นมาเหมือนมีเสียงทักสร้อยทักคำจริงๆบางครั้งเหมือนกับมีครูบาอาจารย์มาพูดอยู่ในหัวใจของเราบางครั้งเหมือนกับว่ามีลูกศิษย์ลูกหามีญาติมีโยมมาพูดอยู่ในหัวใจของเราเหมือนกับฟังวิทยุบางท่านก็เข้าใจว่าเราได้สำเร็จวิชาโทรจิตแล้วอย่างนี้ก็มีบางครั้งก็ได้ยินเสียงคนโน้นคนนี้พูดลักษณะดังกล่าวขึ้นมานี้เกิดขึ้นแก่ท่านผู้ปฏิบัติท่านใด ก็แสดงว่าท่าน พิจารณาเห็นจิตในจิตด้วยอำนาจของจินตามยปัญญาและด้วยอำนาจของภาวนามยปัญญาแล้วคือมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เมื่อใดเราเห็นจิตทั้งที่เป็นภายนอกเห็นจิตทั้งที่เป็นภายใน จนเกิดปัญญา ความรอบรู้ในจิตว่าเอ๊ะจิตนี้ก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเหมือนกันเป็นทุกขังทนอยู่ไม่ได้เหมือนกันเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เหมือนกันเช่นบางครั้งจิตของเราคิดเรื่องดีขึ้นมาคนโน้นพูดอยู่ที่โน้นเราก็รู้ได้คนนี้พูดอยู่ที่นี้ก็รู้ได้อะไรทำนองนี้ เราอยากให้มันอยู่ในอำนาจของเราก็ไม่อยู่เมื่อเราพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็คลายความกำหนัดสามารถละอุปาทานได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในจิตทั้งที่เป็นภายนอกทั้งที่เป็นภายใน เมื่อละอุปาทานได้แล้วจิตของเราก็บริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบเย็น สามารถดับกิเลสตัณหาอันเป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เสียได้ อันนี้เรียกว่าพิจารณาเห็นจิตในจิต